ต้องถอดวิก
มันจะล่วงวะเนี่ย
ไม่น่าเลย
ล่วง
ไม่ค่อยรู้
ฉันได้รู้เธอ ว่าเธอฉัน โอ้ ไฮ
มองไม่เห็นเลยสวัสดีครับ
ถอดออกยัง
ถอดแล้วถอดแล้ว
ถอดแล้วเหรอ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่กี้ ได้ยินกันไหมครับเนี่ย
ค่ะ อ๋อพิกกี้สวัสดีครับ ไฮ
มองไม่เห็นหรอกว่าทานข้าวหรือยังทานแล้วครับผม
ทานเรียบร้อยแล้วครับ
วันนี้ไปกินปิ้งย่างกันมา
ใช่อิ่มมาก
เสื้อคู่ปะเนี่ย วลีเด็ดนะครับเสื้อคู่ปะเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เท่าไหร่อ่ะมองไม่เห็นนะโอ้ 6,900ขอบคุณนะครับ
6,900 ว้าว เยอะมาก
เสื้อคู่ปะเนี่ยใครชอบวลีนี้มั้งครับ เสื้อคู่ปะเนี่ยไหนคุณพูดดิเสื้อคู่ปะเนี่ย
Hi everyone เสื้อคู่ปะเนี่ย โอ้คนดูเยอะมาก 6,900
จะบอกว่าวันนี้เราก็ไปทำงานกันมานะครับผมก็เดี๋ยวฝากติดตามนะครับผมว่าจะเป็นงานอะไรเนาะ
ใช่ ใช่ครับก็ bye bye ก็แบบว่าเป็น
ถ่าย magazine
เป็นถ่าย magazine ใช่
จริงๆก็พูดได้นะเอาจริงๆได้ไหมเผื่อจะแบบขายของไปด้วย
ใช่ ใช่ก็ถ่าย magazine ของแคทครับ
ของแคสครับของ Kazz Magazine นะครับผมก็อยากจะบอกว่าอย่าลืมอุดหนุน
ใช่
magazine กันของ Kazz Magazine ด้วยนะครับผมเพราะว่าจริงๆจริงๆเราก็ไปถ่าย magazine หลายเล่มแหละใช่ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผม
อ่าใช่ ครับก็ช่วงนี้เราก็จะมีถ่ายถ่ายเป็นแบบนิตยสารแบบค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ย
ใช่ครับของ
ใช่
ของหลายที่
ของหลายที่ใช
เราจะบอกว่าอะไรอ่ะเราก็ยังถ่ายเหมือนกับไปทำงานทุกวันเนาะเหมือนกับ
่
ออกอีเวนต์บ้างหรือไม่ก็อัดรายการบ้าง
มีแบบมีอัดรายการบ้างมีคอนเทนต์บ้างแล้วก็แบบมีถ่ายในนิตยสารซะ แล้วก็ช่วงนี้ฮะ
เอ้ยหรือว่าพวกผมขอถามความคิดเห็นทุกคนหน่อยว่าทุกคนอยากเหมือนกับอยากเห็นพวกเราทำอะไรหรือว่าอยากเห็นพวกเราถ่ายคอนเทนต์อะไรเนาะ
อ่ะฮะ
เผื่อเสนอมาเผื่อเราจะแบบทำไมอะเป็นไร
ฟิลเตอร์หลุด
ฮัลโหล
โอเค Hi NetJames Hi everyone
Hello from Cambodia ขยอมซึงแงะ
ขยอมสละแงะ
ลองพูด ขยอมซึงแงะ
ขยอมสละแงะ
ผมพูดถูกไหมเนี่ยขยอมซึงแงะ
มันแปลว่าอะไรนะ
ไหน I love you มั้ง
สวัสดีครับเอาเหรอ
ถ้าจำไม่ผิดนะ
ขยอมสละแงะ
ขยอมซึงแงะสวัสดีครับพี่โกะ
ขแงะสละยอมไม่ใช่
ขยอมซึงแงะ ตอนนี้คือผมว่าน่าจะ delay เพราะว่าทุกคนยังไม่พิมพ์ feedback เกี่ยวกับคอนเทนต์มาให้พวกเราเลย
สักพักหนึ่งเจมกลัวไลฟ์จะปิว
ทำไมอะเพลงเหรอไม่เป็นไรปิวก็ปิวไง
พอเพลง ปิวก็ปิวไปเลย
เพราะว่าจริงๆตอนนี้เราก็เหมือนกับมี
โอเค
Hello from Myanmar
ที่
สวัสดีครับ
ก็แบบว่าคือช่วงนี้อุ้ย
อืม
เราก็จะมีแบบก็มีงานแบบ
ครับ
เรื่อยๆเนาะก็แบบเป็นงานแบบถ่ายงานคอนเทนต์งานรายการอะไรเงี้ยเดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็แบบมีไปออกรายการเหมือนกัน
ใช่ ใช่ไปอัดไว้
ใช่ไปอัดไว้
ยังไม่ได้รายการสดนะครับผมแต่จะบอกว่าทุกคน ชอบไหมครับผมอยากเล่นกับนนท์ EP 3แล้วก็เดี๋ยววันเสาร์นี้ก็ EP 4 แล้วก็ทุกคนก็ให้
เออเป็นไงบ้าง ใช่
feedback พวกเรามาได้นะครับผมพวกเราก็อ่านอยู่นะครับผมใช่
ใช่ครับก็แบบ
ดังมาก
ไม่โอ้อันนี้คือเป็นเพลงครูเจมเลยอ่ะแบบเป็นเพลงที่แบบทำให้เจมแบบเล่นกีตาร์เป็น
ใช่เหรอ อ่า นี่เขาบอก
ชื่อ
ไปด้วยกันเหมือนตอนดรีมเวิลด์มันดีนะหรือว่าไปบ้าน
ฮะ
ผมบ้านเจมส์กาฬสินธุ์เลยใช่ไหม
จริงๆอ่ะ โอ้โห
อยากเห็นพี่เน็ตไปอีสานจริงๆบ้านผมก็อยู่อีสานนะหรือคุณอยากไปบ้านผมไหมไปถ่ายคอนเทนต์บ้านผมไหมล่ะ
ไป
โคราช
ที่โคราชนะไม่ไอโคราชอ่ะผมไปบ่อยแล้วคุณต้องมาที่กาฬสินธุ์
ก็ผมรอคุณชวนนะของผม
คุณอยากไปดูนี่ดิ
ของไดโนเสาร์
ไปดูรอยเท้าไดโนเสาร์
คุณเคยไปหรือยังก่อน
ผมเคยไปแล้ว
มีจริงปะอยากรู้
คือแบบ
ต้องไปดูเองแล้วกันนะ
คือคนแบบแถวๆนั้นจะรู้
อ๋อ
ซึ่งเจก็พูดไปได้ไงแต่แบบ
เอ้าคุณแต่ว่าจริงๆจังหวัดผมก็น่าสนใจนะ โคราช เออจริงๆอ่ะจริงๆ
วายา วายาโมเหรอ
จริงๆเราไปทำคอนเทนต์ บ้านผมก็ได้นะจริงๆเพราะบ้านคุณอาจจะแบบรออีกสักพักก็ได้เพราะว่าอาจจะแบบบ้านยังไม่เสร็จใช่ไหมแต่ว่าบ้านผมคือแบบคือไปได้เลยเพราะว่าไม่มีใครอยู่
อ๋อใช่ เออใช่บ้านที่โคราชเจไม่ค่อยเห็นพี่ในกลับที่โคราชเลย
กาแต่บางทีแบบไม่ค่อยได้ถ่ายแบบกลับส่วนมากไปทำบุญแต่ตอนเหมือนกับตอนนี้ย่าพี่เสียแล้วไงก็เลย
อ๋อก็เลยแบบไม่ได้ไป
เหมือนกับไม่ค่อยได้กลับแต่ว่าก็จะมีเหมือนกับทำบุญอยู่
อ๋อ
น้องเรา ทุกคนลองเสนอได้นะครับผมเผื่อพวกเราจะมีไอเดียปิ๊งๆขึ้นมาเนาะ
ใช่ ก็แต่ว่าตอนเนี้ยคือเราก็มีอยู่ในหัวอยู่อย่างหนึ่งที่เราเห็นตรงกัน
ใช่แต่ว่าขออุบไว้ก่อนนะว่าเราจะถ่ายทำยังไงแต่คิดไว้แล้ว
อืม ใช่
แต่เผื่อทุกคนแบบมีไอเดียที่แบบดีกว่าพวกเราก็ลองเสนอมาได้นะครับ เพลงคือเข้ากันมาก
ถ่าย reaction ได้ไหมคะจริงๆอะถ่าย
ที่จริงถ่ายไว้แล้ว
ใช่ครับเราถ่ายไว้เวลาเราก็อีกอย่างหนึ่งก็คือก็อยากจะได้แบบ อยากจะถามทุกคนนะครับว่าคอนเทนต์ไม่ใช่สิ อย่าเล่นกับอานนท์ EP 3อ่ะเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือพูดตามตรงได้เลยนะเพราะว่าแบบเราอยากจะได้แบบ
อืม
feedback ที่แบบว่าดูแบบตามความรู้สึกเลยอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าไปบ้านพี่เนท เลยไงอะแปลว่า
โลยโรย
โรยคืออะไรโรยคือแบบ
โรยแบบว่า แบบ แบบเป็นภาษาแบบ ไปได้ลุยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็คือไปเลยอย่างเงี้ย
ใช่ ไปลุย
ไปเลย
คริสเซมาฮากิตะมาฮากิตะแปลว่า I love you มั้งใช่
มาฮากิตะ มาฮากิตะ
ใช่
มาฮากิตะ
ทำอะไรอะชูนิ้วโป้งให้เหรอดู
นี่ครับมาฮากิตะ
อ๋อไม่ได้ฮะ มาฮากิตะตากิตากิ
อ่า ตากิตากิ
ตากิตากิรุมปะ
นึกป่ะคือ
คลิป reaction
ไปเดทคาเฟ่1วันทุกคนจะไม่เบื่อใช่ไหมครับ
คลิป reaction EP 3จะมาวันไหนครับ
โอ้ยอันนี้ยังไม่รู้เลยแต่จริงๆอ่ะเสียงอยู่ที่พี่
เรา เอาเหรอเอาเราได้ส่ง
เดี๋ยวนี้ส่งให้เขาลืม
อ๋อส่งเราต้องส่งกับวันที่2
EP 3การแสดงดีมากแต่มันตัดต่อเร็วเกินไปเหรอ
อ๋อใช่ใช่
ใช่เพราะว่าจริงๆเนื้อเรื่องมันค่อนข้างกระชับด้วยนะครับผมจริงๆจะบอกว่าก็นั่นแหละเนาะเนื้อเรื่องมันเร็วอ่ะ
ใช่ครับ คือ คือเจแบบก็ได้อ่านมาเพราะว่าไอ้นิยายอ่ะคือมันเยอะมากใช่ไหมแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้ตอนแรกอ่ะก็แบบคือด้วยความที่แบบมันเป็น
อืม อืม พี่เจตก่อน
ไม่เป็น8ตอน
8ตอนด้วย
มันก็เลยอาจจะแบบว่ามีแบบรวบรัดในซีนที่เอามาฉายได้อะไรเงี้ย
ใช่แล้วบางคนอาจจะแบบคิดว่าแบบเขาเรียกอะไรแบบเนื้อเรื่องของอานนท์มันเร็วไปไหมแต่จริงๆคือถ้าดูจากนิยายอ่ะคืออานนท์กับอานนท์อ่ะจะเหมือนกับมี part ของพี่เจตด้วย
อ่าใช่ครับ
ใช่แล้วคือมันเหมือนกับเกิดอุบัติเหตุ something มันก็เลยเหมือนกับต้องเอาพี่อานนท์มาฉายก่อนเนาะใช่มันก็เลยเหมือนกับว่าอาจจะแบบเนื้อเรื่องมันอาจจะแบบต้องเล่า
จะ
background ของชาวออฟฟิศทุกคนแบบกระชั้นชิดมันก็เลยอาจจะแบบทำให้มันทุกอย่างมันเร็วไปหมดอะครับผม
ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออานนท์มีทั้งหมด8 ตอนใช่ครับผม
8 ตอนครับผม แต่ถ้ากระแสดีก็ไม่รู้
ใช่ ใช่ก็ต้องดูก่อน
ต้องรอดูก่อนครับดูกัน
แต่ใช่แต่ถามว่าตอนนี้ก็ต้องแบบก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยเพราะว่าแบบ
อืม
ก็ทุก EP ที่ออนมาใน
อืม
Mandee Work อะไรอย่างเงี้ยก็ล้าน
ครับผม
up หมดแล้วอะไรเงี้ย
ใช่คือจะบอกว่า EP 3นะคือล้านคือ part แรกอะก็คือ1ล้านในภายใน1วันเลยนะ
จริงเหรอ
ใช่อันนี้คือแบบไอ้นี่อยู่แต่ว่า
จริงไหมเนี่ย
วันที่2ก็คือทุก part แหละ
ใช
ก็จะบอกว่าขอบคุณมากๆครับผมเพราะว่าจริงๆมันก็ค่อนข้างดีไปเรื่อยๆเนาะ
่ อืม
ก็อยากรู้ว่าใครเพิ่งรู้จัก NetJames มั้งครับผม
แต่ชอบซีรีส์เรื่องนี้จะไม่ค่อยเปลี่ยนไป
เปลี่ยนแปลงสักไปจากนิยายสักเท่าไหร่
นิยายสักเท่าไหร่ ก็ด้วยความที่ อาจจะเป็นเพราะว่า ทำเป็นซีรีส์ด้วยเหรอมั้งมันก็เลยอาจจะต้องมีความแบบ ความเปลี่ยนแปลงหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งที่เรา
เขาบอกไม่เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลง ไม่เปลี่ยนแปลงปะ
ใช่ไม่เปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่ก็เปลี่ยนแปลงอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพราะบางทีเหมือนกับมันให้แบบมีความ
แบบมีความกิมมิคของความเป็นซีรีส์มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับเพราะมันเป็น action live action นะฮะ
ใช่ HBD Just Away ฮะ
อันนี้มันกับพี่จอเหรอครับ
เอ้าเหรอ ทำคอนเทนต์
ทำคอนเทนต์อยู่ด้วยกัน24ชั่วโมงน่าจะตีกันนะฮะตีกันไปละ20ชั่วโมง
เล่นเกมนอน
เล่นเกมทั้งวันปะหรือเราจะลองยังไงดีอ่ะคือจริงๆคอนเทนต์
เออ
หรือเราเล่นแต่เหมือนมันก็จะดูธรรมดาว่าเล่นเกมแบบโชว์อย่างเงี้ยมันก็
อยู่กับพี่ออฟ24ชั่วโมง
เอางั้นเหรอ ทุกคนเสนอได้นะครับคอนเทนต์เพราะพวกเราจะได้แบบเก็บไปเสนอไปคิดกับพี่ๆทางแบบ ครีเอทีฟนะฮะ
อ๋อ อยากให้มีสัก20 <laughs> สั้ก
โอ นี่ไงครับก็อานนท์เสร็จปุ๊บก็มีพี่เจต่อเลยไม่อาจจะไม่ต่อเลยขนาดนั้นแต่ว่าก็อาจจะแบบ
20 ตอน อ๋อใช่
ไล่ๆกันมานะครับผมก็นั่นแหละครับผมคิดถึงซิงเอื้อก็ไปดูในพี่เจและอานนท์ด้วยนะครับ
ใช่ครับผมแล้วก็ ใครที่ไม่ทันก็สามารถไปดูใน Mandee Channel ได้ แล้วก็เป็น uncut version ใน
ใช่ครับผม
iQIYI ได้ด้วยนะครับ
ใช่ครับผม
ใช่ I don't work for last thing please ask.
Yeah, maybe in the future นะครับผมเว้ยโป And thank you you guys like for Interfan, like thank you for support us and like someone you just know us, and thank you so much for support us, and don't forget to continue watch I best friend EP4.
อ๋อ thank you โอ้ แต่ส่วนใหญ่
นี่ไง talk in English
แบบเป็นแบบว่าพี่ๆแฟนอินเตอร์เยอะนะ
ใช่ Waiting for EP4. Thank you for acting so well. Thank you so much. Thank you. Like you like our acting, but like we will improve our skill like in the future.
Hi, how are you? I'm good. น่าจะขอถามมาหน่อยคุณสามารถพูดภาษาแรปได้หรือไม่โอ้
We can, but
เอาวิคาน
if you teach some word to us, maybe we can try. Say hi from Myanmar fan. Hi, hello, Mexico, love you. Thank you so much. คอนเทนต์เจมตามใจเน้นหนึ่งวันเออจริงๆนี่ก็น่าสนนะ น่าสนปะ
ไม่
ทำไมอ่ะเพราะคุณไม่ค่อยตามใจผมเยอะนี่
โอ้โหให้ผมพูดไหม
พูด
มีหลายอย่างมาก
ให้เหรอคุณตามใจผมเหรอ
ก็แบบอย่าง
แต่เมื่อกี้ฟิลเตอร์หลุด
เออ
ไหนไหนมีอะไรคุณตามใจผมไง
มันพูดได้ด้วยเหรอ
อะไรนะ ได้สิอ่ะ
ไม่เอาไม่เอา
เอาข้อหนึ่งที่พูดได้ไม่มีหรือเปล่า
มันไม่มีเลย
อ่าก็ใช่ไงคุณไม่เคยตามใจผมเลย
ไม่ มันไม่มีที่พูดได้ไง ไม่เอามัน
อ๋อ อ่าบางเรื่องก็ตามใจแต่บางเรื่องก็อยากให้ตามใจบ้าง
ก็อย่างเช่นแบบ แอบไปเออไม่เอาดีกว่า
อันนั้นนะพูดไม่ได้ครับ
นั่นแหละมันก็มีเรื่องนั้นค่อนข้างเยอะ
เอาที่พูดได้ที่คุณตามใจดิเพราะผมตามใจคุณตลอดอ่ะ
เรื่องอ่านสคริปต์เนี่ย
ทำไมอะ
ก็แบบว่าคือพี่เนี่ยจะเป็นคนที่แบบว่า พี่เนี่ยจะเป็นคนที่แบบคือจะพูดยังไงดีอะ
ยังไง
จะพูดศัพท์ยากๆไม่ค่อยได้
คุณตามใจให้ผมพูด
ใช่ ไม่ผมก็จะเอาไอ้อันนั้นอะมาพูดเอง ไม่สังเกตอะดิ
คุณสอนผมมาได้ผมจะได้เติบโตไง you know บาง word คือผมไม่รู้จริง
นั่นแหละเราคือเราก็เข้าใจไงแล้วเราก็เลยแบบอุ๊ยใครกินกินอะไรอ่ะ
ๆหิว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 
สวัสดีครับ
อยากรู้ว่าคุณเจมส์เป็นคนที่แบบจักรจีปะ
ไม่
ไม่เหรอ
คอนเทนต์ห้ามแตะตัวกัน24ชั่วโมงพังแล้วครับอันนี้
ก็ได้นะครับจริงๆผมทำได้นะแต่ทุกคนจะหาว่ามันขมอ่ะ เอาปะล่ะลองปะล่ะ ลองเปล่าผมทำได้นะ
ถามใครเนี่ย
ถามคุณหมายว่าถามทุกคนอ่ะ <laughs> ทุกคนก็อย่าหาว่าผมขมเหมือนกันนะผมแบบ ถ้าผมเป็นแบบนั้นอ่ะ Can you give motivation อะไรอ่ะ
ฮะไหนไหน
ขอได้ คอนเทนต์ห้ามตีกัน1 วัน
ไม่เอาเดี๋ยวตีพี่ไงก็มีดราม่าอีก
ไม่นี่ได้นะเอาตรงคอนเทนต์นั้นก็น่าสนใจนะเอาปะ
ไม่เจมจะไม่ตีแล้วเจมจะ
ไม่ต้องตีกันไงแบบเหมือนกับไม่คุยกัน1 วันเอาไหม
เป็นแมวอยู่ในคอก
อืม
นุ่งเจม ฮะเฮ้ยโอ้ย เกือบไป report เขา ไม่ทัน24ชั่วโมงพี่ตีกันตั้งแต่ชั่วโมงแรกเลยเหรอคะออกแนวเลิศเกิน
จริงๆไม่ตีก็ได้เนาะแต่เราก็จะไม่คุยกันเลย
โอ๊ยโอ๊ยทำไมมาหยิกหลังเนี้ย
อืมให้เขาเห็นไปเลยนั้นน่ะ
เนี่ย โอ้ยเนี่ยเห็นปะพอทำนี่กล้องเบลอร์
แล้วทำไมคุณมีปากเบิร์นขนาดนั้น
เอา จบ จบละ จบละมันเบลอ
จบแล้ว อ๋อแล้วคุณไปทำเบอร์ได้ไง
ไม่ผมเลื่อนคอมเมนต์
เนี่ยจบละ
เอาโฟกัส
เออ
อ้าว เจ็บปะเยอะ
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
แป๊บนึงนะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องถืออย่างนี้ก็ได้คุณเราผมถือให้จริงๆมันได้เว้ยถ้าเราไม่ไปโดนเลย
แต่แบบเราต้องเลื่อนคอมเมนต์ไงเพราะว่าประมาณที่คอมเมนต์มันอุ้ยกลัวจัง เดี๋ยวขอไปเติมน้ำแป๊บ เดี๋ยวขอเอาไปเติมน้ำก่อน
มันเบลอร์อะ สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวน้องเจมไปเติมน้ำก่อนนะครับผมเพราะว่าพี่ลอง ห้ามตีกันมันจะพังตั้งแต่วิแรกใช่ครับคือ คนรอบข้างจะรู้สึกไม่ดีด้วยถ้าเราตีกัน อันนี้ตีเล่น ผมเข้าใจได้เฮ้ย
เอาโฟกัสโอเค
ไม่ถือว่าชัดป่ะคุณ ได้ละ
เนื้อหัวแป้จังเลย
น่าจะช่วยปะ
โอ้ยเนี่ยได้อยู่
ไหนอะ โอ้ยอ่านนี่ดิ You guys are so cute. I can't stop by bit อะไรอ่าน
My Pillow
biting อ๋อ กัดหมอน Thank you so much.
เอ้าจู่ๆพี่ก็ส่งมา
ส่งมา
พี่มีสวัสดีครั
สวัสดีครับพี่หมีพี่เฟียสสวัสดีครับ
บ
ทุกคนมีอะไรจะถาม NetJames ไหมครับผม คืออยากรู้มันมีไอที่แอร์ตั้งคำถามป่ะ
นี่ไง question บางอันก็ไม่ใช่ question
อ๋อ
แบบว่า เสียงพี่เคอร์มาก
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวอีกประมาณ สองทุ่ม50เราต้องไปแล้วนะครับผม
อ๋อใช่
So many interfans here. Thank you so much to support us. And I hope one day we will go to your country and meet you guys one day because we want to go like many country if we can or good opportunity. Good opportunity. You guys are so cool, so handsome, so gorgeous.
Oh my god
Thank you so much.
thank you นับวันรอ
นะวันรอ
ใช่ครับผมก็คือตอนนี้เรื่องกำลังจะเข้มข้นขึ้นแล้วเพราะว่า
เอ้ยแต่เออไหนลองพูดเกี่ยวกับ อะไรอะตัวอย่างของ EP 4นะที่มันขึ้นมามันเห็นอะไรมั่ง เห็นมันเกิดคุณ
อ่าใช่เห็นมัน
ผมไม่ spoil หรอกคุณไม่ต้องว่ามองผมนะ
เอาไม่คือผมกำลังคิดอยู่ก็คือ EP 4อ่ะแบบขอเกิดเลยว่าจะเป็น EP ที่แบบค่อนข้างหนักมากๆสำหรับเอื้อ
อืมแต่ผมก็เห็นหนัก
ใช่
EP นะคุณ
เออหนักจริงคือเอาจริงๆนะคือตอนที่เล่นเป็นเอื้อ
อืม
ถ้าเปิดซีนไหนที่แบบเป็นซีนที่ มีดราม่า อะไรอย่างเงี้ยนี่ต้องกลับบ้านไปกินแบบยาแก้ปวดหัวเกือบทุกครั้งเลย
อืมมันปวดหัวเหรอ
บางทีเราก็กินอยู่ในกองเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบเป็นคนที่แบบ พอมันเครียดแล้วอ่ะมันเครียดทั้งวันเลยอ่ะ
ใช่เข้าใจมันเหมือนว่าเรายังแบบมาเป็นนักแสดงใหม่ที่แบบไม่อยากสามารถเอาความสุขนั้นออกไปได้บางทีอะเนาะหมดเขาบอกว่าเป็นซีนมีซีนทะเลด้วย
ใช่ อ้าวใช่ครับ
ใช่คือเป็นจริงๆเป็นซีนที่เราก็แอบสองคนแอบชอบเหมือนกันเนาะแต่
ใช่
ไม่ขอบอกว่าเป็นซีนไหนเนาะก็เดี๋ยวต้องรอดูเหมือนกันเพราะพวกเราก็ไม่รู้ว่ามันออกมาเป็นยังไงเหมือนกัน ใช่แต่ตอนถ่ายก็คือน่ารักนะ
ใช่แบบชอบอ่ะคือชอบความ feel แบบว่า
feel
เอ้ยแต่ว่าตอนก่อนจบ EP 3อ่ะ พี่ป๊อปแบบว่าจะมาข่มขืนเอื้ออยู่บนรถอ่ะ
ใช่ครับผม
อยากให้ถึงเสาร์หน้าแล้วครับอยาก
ใช่เพราะอยากรู้ว่าใครจะมาช่วยเอื้อมีหรือเปล่า <laughs> คิดว่า
เอื้อโดนพี่ป๊อปตั้งแต่วันเสาร์
อืม
ที่แล้ว
ครับ
วันนี้เพิ่งวันอังคารโอ้ my god
เขาจะพักอยู่เหนื่อย
<laughs> พัก
คุณสองคนน่ารักมากขอบคุณนะคร
ขอบัคุณครับ
บ ขอบคุณนะครับผมสำหรับคนที่ เพิ่งรู้จัก NetJames นะครับผมเพราะว่าจริงๆเราก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผมเพราะว่าจริงๆพวกเราก็เป็นซีรีส์เรื่องหลัก เรื่องแรกเลยเนาะถ้าเรา acting ผิดพลาดอะไรไปก็ขอโทษด้วยนะครับ
ใช่ที่เราเป็นเรื่องหลัก
มาถึงครึ่งทางแล้ว
ใช่เอ้ยเอาใช่นี่
จะครึ่งทางแล้ว EP หน้าครึ่งทางแล้วครับผมจะไม่อยากให้จบเลยจริงๆ
เฮ้ยพี่แป๊บ แป๊บเดียวเอง เจมมีวันเกิดเจมใกล้ยัง
อื้อหือ
ค
คิวแน่นด้วย
ือณตอนนี้คือเราคิวแน่นมากเลยครับผมแต่ก็เคยคุยกับพี่ออฟไว้ว่าคือทำไมถึงไม่จัดตอนวันเกิดเพราะว่าช่วงเวลามันยังไม่เหมาะสมจริงๆเพราะว่าตอนนั้นอะเราทั้งอัดถ่ายทั้งแบบมีงานด้วยแล้ว
อืม อืม อืม
เวลาซ้อม คือถ้าเผื่อนะตอนนั้นอะถ้าเผื่อเจมไม่ทำงาน
อืม
พี่เนยก็จะไม่ได้ทำงานด้วยมันก็เลยต้อง
อืม
คือมันต้องเลือกอีกอย่างหนึ่งอะครับว่าแบบ คือต่อให้เจมเคลียร์งานเพื่อที่จะ ได้มีเวลาซ้อมมันก็มีเวลาแค่แบบ 3-4 วันเองก่อนที่จะถึงวันเกิดอะไรเงี้ยครับก็เลยเลือกที่จะ เป็นมีอยากเล่นกับอานนท์แทนแล้วก็เดี๋ยวในอนาคตเดี๋ยวค่อยว่ากันครับใช่
ครับผมหนูว่านี่มันเกิดผมต้องซ้อมตั้งแต่วันนี้ป่ะเนี่ย
ฮะ คุณอาจจะ
เดือนละเพลงหรือเปล่า
โอ้ย ก็ได้นะถ่ายพบเธอยังคะคือ
ยังครับถ่ายแค่ไพลอต
ใช่ครับถ่ายแค่ไพลอตไปแต่ว่าเดี๋ยวต้องรอ Official ประกาศนะครับว่าจะยังไง
เนาะ If you want to speak English with us, maybe you can ask like the question, and if we can answer your question, and we will speak English, and we happy to speak English as well, and love you guys.
I love you too.
Can you speak English, please? Hi, hello. Where is Shushu? Shushu, he not here.
Huh. But you guys so sodium, radium, potassium. ชื่อด้อม
ยังไม่มีเลยครับผมแต่ก็คิดคุยคุยไว้อยู่เนาะ
ใช่ว่าแบบจะแบบจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ชินชาว
ซินเจ้า
It's okay we can learn Thai. It's okay we can learn like English
English
language as well or like your language if you teach us. เดี๋ยวอีก4 นาทีเพื่อเราไปแล้วนะครับทุกคน
โอ้ โห so many interfans. Hi everyone, nice to meet you.
Say hello to Germany.
Hi Germany.
Wow.
แปลว่าน่ารักสุขีอ๋อไอที่เจมพูดเมื่อกี้
น่ารักสุดเคมี
เรเดียมโพแทสเซียมอะไรสักอย่าง
อืม
เขาวันเป็นโอ้ยเจมก็ลืมแล้วอ่ะคือเคยเรียนเคมีตอนเรียนอยู่ที่มหาลัยแล้วแบบ
ครับผม
ต้องท่องจนจำได้ตอนนี้ลืมไปหมดแล้ว
เขาบอกว่าถ้าเครียดมากๆมีวิธีกำจัดความเครียดยังไง
ก็
อ่ะคุณเจมส์ยังไงก่อน
เอานิ้วครับอุดจมูกตรงด้านซ้ายเอาที่พี่ก้าวสอนไง
อ่ะพี่ก้าวสอนอ่ะ
แล้วก็หายใจมันจะช่วยได้แค่แป๊บหนึ่งแต่สำหรับเจมถามว่าช่วยไหม ช่วยไหม
เอาตรงนี้เป็นคนลืมไม่ค่อยทำแต่ว่านี่จะถ้าเครียดนี่จะเป็นคนหาพอดแคสต์ฟังแล้วก็ฟังธรรมะหรือว่าฟังเสียงฝนเสียง เสียงเขาเรียกเป็นโนยครับผมตาม YouTube เลย ลองไปฟังดูนะครับผมทุกคน จะบอกมันช่วยได้จริงๆนะแบบพอดแคสต์นะครับ
แต่เวลาเจมเครียดเจมจะร้องเพลง
ของเพลงเหรอ
ใช่
ถึงว่าร้องตลอดเลย
โอ๊ย อุ๊ยเนี่ยเห็นปะ พี่เนทจะเลอเหรอพี่เน
ไม่ใช่
ทจะเลออืม
แหมที่ตัวเองคุณเจมส์
ผมไม่ได้เลอซะหน่อยผมกระซิบคุณเมื่อกี้
นี่เขาจะตีผมแล้วทุกคน
อา อา อาปะ เออ
พกด้วยเหรอแปลว่าต้องไหนฉีดดิ
<laughs>
หมดแล้วเนี่ยเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้เองนะคุณฉีดหมดแล้วเหรอ
ใคร ยัง
โอ้แปลว่า
นี่มันยังเต็มอยู่เลย เออหอม
ไหนหอมนะ
อืม ดี
เออเอ้ยอย่านะเดี๋ยวแม่คุณว่านะมา
ว่าอะไร
ทำอย่างเงี้ย
มันเป็น acting ปะ
เฮ้ย เนี่ยเขาทำผมได้นะครับผมทำเขาอ่ะ
เออ อุ๊ย เนี่ยถ้าผมกัดถ้ากัดคือว่าเป็นไงฮะ
ก็ไม่ได้ว่านะชอบนะครับ
โอ้ยเจ็บขำหอ
ไปอีก2 นาทีแล้วครับทุกคนเดี๋ยวเราต้องไปทำภารกิจกันต่อ ใครเป็นอะไรวะ
วู้ฮู้ เนี่ยเก่ง จบ EP 3ได้ไม่รู้ว่าอะไรแล้ว
คืออะไรครับ
แบบว่าน่าจะแบบชอบหรือว่าอะไรอย่างงี้ปะ
ก็ นั่นแหละครับอย่างที่บอกฝากด้วยนะ EP 4เนาะครับทุกคน
ครับผม
เดี๋ยวเราจะต้องไปแล้วก็ฝากนะครับผม EP 4แล้วก็5 6 7 8นะครับผมแล้วสมมติถ้ากระแสดีอาจจะนะครับผมยังไม่ได้อาจจะมีเหมือนกับมีเพิ่มหรือเปล่าหรืออันนี้ไม่แน่ใจ
ร้อย ร้อย
ร้อยคือ
ร้อย
ร้อยอร่อย หรืออะไร
100 EP
ร้อยพีเอาก็เป็นซิทคอมแล้วนะ
ซิทคอมแล้ว
ก็ฝากไว้นะครับผมเดี๋ยวพวกผมสองคนไปแล้วนะครับผมก็ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับไปแล้วนะ
ขอบคุณนะครับ
ไปแล้วนะ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวผมปิดไลฟ์ที่ผมโดนว่านะอย่าดุนะอย่าดุนะ
อุ๊ย
ไปแล้ว